เฮ้ยก็ต้องระเบิด
คนที่ลูกขับรถชนน่ะเป็นไงบ้าง
คนไหนละพ่อ
ก็คนล่าสุดเนี่ยท่านมหาเป็นยังไงบ้าง
โหท่านมหาแล้วเหรอก็เป็นมคทายกในวัดไง
นี่ไม่ใช่เวลาตลกนะลูกนะ พ่อหมายถึงว่าอาการของแกเป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็คงหนักกว่าคนก่อนๆนะพ่อเพราะว่าแกเบลอเลยแกจำอะไรไม่ได้เลยนะพ่อ
แล้วลูกบอกเขาไปหรือเปล่าว่าเราเป็นคนขับรถชนเขา
เอ้าแล้วจะบอกทำไมล่ะก็ในเมื่อลุงมหาเขาจำอะไรไม่ได้แล้วโหแล้วบอกทำไมอะพ่อ
ไม่ได้ที่ผ่านมาเนี่ยพ่อช่วยพูดช่วยเคลียร์หลายครั้งแล้วแต่ครั้งเนี้ย ลูกต้องกล้าต้องขอโทษต้องกล้าพูดความจริงต้องมีสปิริต ไม่อย่างนั้นมันจะเสียชื่อชายชาติทหารอย่างพ่อเข้าใจไหม
ได้ค่ะพ่อ แต่ว่า ต้องรอเวลาหน่อยนะพ่อขืนบอกไปตอนเนี้ย มีหวัง พี่เท่งเล่นงานแย่เลยอะนะพ่อนะขอเวลาหน่อยนะ
เออสสวัสดีครับหมอนิดสวัสดีครับท่านเศรษฐ์
เส
อ๋อเสพูดถึงเรื่องมหาจะไปเยี่ยมมหาใช่ไหมครับ น่าสงสารแกนะครับ แกแก่แล้วด้วยอืมชนแล้วหนีอ่ะตอนนี้น่าจะพาไปส่งโรงพยาบาลก่อนนะนะ
โอ้ยเขาคงไม่ทันเห็นมั้งนะเชย
โอ้โหไม่เห็นอะไรแล้วครับคุณหมอโดนเข้าไปเต็มๆขนาดนั้นอืมเจ้าประคุณสาธุขอให้คนที่มันชนน่ะขอให้มัน ปากเบี้ยว ขอให้มันปวดฟัน มันทรมานเยอะๆอันนี้ผมฝากอันนี้ไปให้มหาด้วยแล้วกันนะครับผมไม่มีเวลาฝากฝากบอกกันด้วยนะครับ
ช่างให้ปากเบี้ยวเหลือเนี่ย อ๋อ ทำไงดีอะพ่อหนูไม่อยากเป็นอย่างที่น้าเฉลยพูดนะทำไงดีอะ
ก็รู้อยู่แล้วนี่นาว่าต้องทำยังไงอ่ะ
ลำบากลำบนจริงๆ อืม
อืม ไอ้ไอ้ไอ้เท่ง
เอาทำไมกินให้กินเลิกกินเท่านี้พ่อ
ข้ามัน ก็ข้าไม่เอาจมูกกินนะเว้ย แหม นี่เอ็งเลิกตะไบแล้วมาป้อนข้าวข้าก่อนดีกว่ามั้ง
ทำไมทำงานจะหาเงินที่ไหนมาซื้อข้าวอยู่ข้าวยายพ่อล่ะ
เลอะหมด
เฮ้ยพ่อ
อะไรอ่ะ
ไอ้กระดาษเนี่ยเขาห้ามเช็ดปากแต่ทุกอย่างไอ้เช็ดได้หมด
อ่าดู
อ้าวคุณหมอนิด เออไอเรื่องที่จะเอาพ่อมาหาไปเจิมรถจะผมว่ารอให้แกหายดีกว่าครับ
เออคือนี่ไม่ได้มาเรื่องนั้นนะคะ
ครับครับผมโอ้
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย
โอ้โห ลำบากลำบาก อ๋อก็เอาไปแล้ว
มานี่ค่ะ
โอ้ยไม่ได้ของพ่อมาหาครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ครับผมตักให้แกครับผมตักให้แกเนี่ย
เดี๋ยวนี้ดูแลพ่อมาหาเองนะคะ
เฮ้ย ดูแลพ่อมาหาเอ้ยผมผมว่าอย่าดีกว่านะครับคือผมไม่มีเงินจะจ้างจะจ้างหมอนิดนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะนิดเต็มใจค่ะไม่คิดเงินเลยค่ะฟรีค่ะมาค่ะพ่อมาหามาทานตรงนี้นะ
โอ้ย
เดี๋ยวนี้ป้อนนะคะ
ร้อนอะไรอย่างนี้วะ เฮ้ย ร้อนตับแตกพ่อ
ไอ้หนองเข้าบ้าน
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
เออหวัดดี
หายหายเร็วๆนะพ่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโทษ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  แกก็ไม่เห็นน่ะ
เฮ้ยไอ้นี่มาแทนวุ่นทุกทีเลย
กูไม่ได้ตายเพราะรถละตายเพราะมึงนี่แหละ
ขอขอโทษเจ็บไหมเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย มันหมอนิดดีว่ะพี่เท่ง
ก็หมอนี่ตะสิเขา
โอ้ย ดูเลย หันไม่ดู เฮ้ย เฮ้ยมาไหมเนี่ยพี่
มาอยู่เขามา ช่วยดูแลพ่อมาหานี่ไง
โอ้นี่คิดยังไงพี่จ้างสัตวแพทย์มาดูแลพ่อเนี่ยฮะ
บ้าเขามีน้ำใจ
ลักษณะนี้นะผมว่าหมอนิดแอบชอบพี่หรือเปล่า
พี่พี่พี่หน่งครับแต่ได้ข่าวว่าพ่อเขาหวงลูกสาวมากเลยนะครับแล้วที่ที่สำคัญพ่อเขาเป็นทหารเก่าด้วยนะครับ
เฮ้ย ถ้าเป็นถึงลูกทหารก็ไม่น่าจะมาชอบคนอย่างพี่นะ
โอ้ยมันไม่แน่หรอกนี่เข้าทางพ่อเนี่ยเออแต่ระวังไอ้ตัวนั้นน่ะ ไม่มีแรงหรอกแต่รัดได้
อืม
โอ้โหเฮ้ย อาแก้ว ลงอย่างนี้ก็จะเอาอะไรไปต่อวะน่ะ
อย่างนี้เกมนี้เสร็จแก้วแน่ โอ้ยมีเงินไปดาวน์รถให้พี่โหน่งซะแล้ววันนี้
น้อยน้อยหน่อยพี่แก้ว
น้อยอะไร
เล่นแค่เกมละบาทเอาไปดาวจักรยานยังไม่ได้เลย
มาแล้วหมื่นเกมก็หมื่นบาทแล้วโง่
จะบอกอะไรให้นะ
อะไร
หรือทำเสียงดังไปเนี่ยนะมันจะอันตรายเดี๋ยวตำรวจได้ยินเข้ามันไม่ดีนะอาแก้ว <laughs> โอ้
ตีสิตีสิอาตีไม่มี
อ่าตีตาหรือแล้วอ่ะโอ้ฉกมายังไม่มีต่อมันเลยเรื่องมีหรือก็จั่วไปได้จั่วไป
เฮียเบาๆสิ ตำรวจ อยู่ตำรวจผ่านไปผ่านมาได้ยินไอ้จั่วจั่วเนี่ยเป็นเรื่องเลย
เออ
ตีจั่วลูก
จริงๆอะตัวเนี้ยอ้วมีนะ
เออก็วางสิ
แต่อ้วไม่อยากวางต่อจากพี่เกี้ยงอะ
อ้าวนี่ไอ้เต๋ เรื่องมากก็เลิกเล่นซะออกไปเลยป่ะ
เล่นอะไรกันอยู่ครับ
ดีครับ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป๋แล้ววะ
โอ้ซักผ้า โอ้ย
คุณแก้วครับ เออหนาวเหรอครับ
ซักผ้าค่ะ
นี่ผ้าเหรอครับเนี่ยไม่มีอะไรแน่นะ ใจ ไอ้สองครับ ครับครับเออมันกลับหัวครับ อย่างนี้ครับ นี่ครับ คุณบัวอะไรครับ อ้าว
สวยแล้วเรา
อ๋อนี่ครับ ช่วยแก้หน่อยครับเสื้อมันหลวมครับที่แก้ไป
ตกตกตกลงว่า หลวมหรือครับ
แหมดูปากผมนะครับคุณบัวไล หลวมครับ เสื้อน่ะมันหลวมครับไม่ใช่ครับ ฮะ
หลวม
เอ้คุณโหน่งไม่อยู่เหรอครับวันนี้
ค่ะคุณโหน่งไม่อยู่ค่ะ
ครับทีมจับกุมพร้อมแล้วครับ
คุณบัวไลครับ เฮียสง ตีครับเกลี้ยง
คือว่าพวกเราไม่ได้ตั้งใจ คือคือหนุกๆอะ
คือผมจะบอกว่าผมจะต้องไปก่อนนะครับเพราะตอนนี้ทีมจับกุมยาบ้าพร้อมแล้ว สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ จะไปแล้ว
โอ้โห เป็นตำรวจนี่เท่จริงเลยนะ อยากเป็นตำรวจบ้างอะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่เกียงถามหน่อย นี่สภาพนี้อยากจะเป็นตำรวจอยู่เนี่ย เฮ้ยเป็นยามก็หรูแล้วมั้ง ลูก โอ้เจ้านวดนี่รู้ทำไมเนี่ย
โอ้ แล้วทำยังไงเนี่ยเฮ้ย เออ จนป่านนี้จ่าพันยังจับไอ้ไอ้คนขับรถชนพ่อไม่ได้เลยเนี่ย
โถนี่พ่อพ่อไม่ต้องห่วงนะพอโตขึ้นหนูเนี่ยจะเป็นตำรวจและเดี๋ยวหนูจะไปจับมันให้
เฮ้ยเฮ้ย
ผิดหวังแน่นอน
อย่าเสียความตั้งใจของพ่อพ่อต้องการให้เองเป็นวิศวะ
เป็นตำรวจไม่ได้เป็นตำรวจเองก็ต้องมาจับพ่อเองอยู่ดีอ่ะเออ
ถ้าพ่อทำอะไรนะเดี๋ยวลูกเกี้ยงเนี่ยจะไปช่วยพ่อเอง
นี่ถือว่ากตัญญูลูกไปช่วยพ่อออกจากคุกใช่ไหมล่ะ
อ๋อไม่ใช่คือ ซื้อโอเลี้ยงกับข้าวผัดไปฝากไง
นี่ตั้งใจ
เออไม่รู้จะยังไงเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเห็นไหมเดี๋ยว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 
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหไปซะแล้ว
โอ้ โอ้ พี่พ่อมาหาจากหนูไปแล้ว
เพิ่งคุยกันอยู่เมื่อวานนี้
พี่พี่เท่งพี่พี่เท่งคือ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาปลอบใจพี่เลย ทำไมพ่อทิ้งหนูไป
ไอ้เท่ง
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย พ่อนี่อย่าบอกว่าพ่อเฮี้ยนน่ะ ตายไปสุดที่ชอบไม่ชอบเหรอ
ไอ้เท่ง
เอ้า
อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย
เอ้าปู่ยังไม่ตายนี่
แล้ว ไอ้นี่อะไรเนี่ย
ห่อผ้า
พี่พี่เขาเอาเอาผ้ามาขายแล้วแล้วเขาปวดท้องห้องน้ำวัดมันเสียก็เลยต้องเข้ามาบ้านเรา
ไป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 
เอาไปเนี่ยเนี่ยเขาเพิ่งจะจ่ายตังค์มาเองเนี่ย
พ่อ
เออ
ไปไปไปโอ้โหหิ้วเป็นศพเยอะ
ไป
อ้าวคุณหมอนิดเอาพ่อ เอาเอาพ่อลงลงลงก่อนลงก่อนลงก่อนค่อยค่อย
โทษนะครับ
เดี๋ยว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  ค่อยๆไอ้หนุ่มเอารถลงไปข้างล่างเลย เออไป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 ระวัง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 ไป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 ค่อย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 เฮ้ย ไอ้หนุ่มค่อยๆเลยสิ อ่าตรงนั้นแหละพอ
พ่อไง
โอเค เอ้ายืนทำไมเนี่ยรู้ว่าเดินไม่ได้ก็ยืนทำไมล่ะพ่อไปนั่งรถไปเลย หมอนี่พาเออพ่อมหาไปไหนมาครับ
นี่กลัวพ่อมาหาเบื่อนะคะก็เลยพาไปจูงเล่นแหมพี่เท่งนี่ก็รักพ่อเหมือนกันนะคะเนี่ย
แหมคุณหมอใช้ภาษาพาไปจูงเล่นเลยเหรอครับ พ่อพ่อผมเอาคนนะครับผมไม่เป็นไรครับผมนี่ผมบอกตรงๆนะถ้าผมถ้าพ่อผมเป็นอะไรไปนะ ไอ้คนที่ขับรถชนพ่อผมนะมันต้องชดใช้ด้วยชีวิตเลยล่ะ
โอ้ยพี่เท่ง
ครับ
ใจเย็นๆหน่อยนะคะ พี่เท่งไม่ได้ยินเหรอคะที่เขาบอกว่าเวรอ่ะต้องระงับโดยการไม่ทำเวรค่ะ
คุณหมอครับด้วยการไม่จองเวรครับแหมเป็นหมอเป็นหมอด้วยเป็นตลกด้วย
ก็เดี๋ยววันนี้นิดขอตัวก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวนิดมาเยี่ยมใหม่นะคะ
ครับครับครับ
พ่อมหาสวัสดีค่ะ
สวัสดี
พี่เท่งบ๊ายบายค่ะใจเย็นๆนะคะอย่าโกรธเลยค่ะ
เออน้องน้อง
ฮะ
เนี่ย
พอไปนั่งก่อนพอละเอาวันนี้เอาแค่นี้สนุกสนานกันเออ
เฮ้ย ทำไมหมูนี่หมอนี่เข้ามาที่บ้านบ่อยวะเฮ้ย
โถ่เฮ้ยผมดูแป๊บเดียวก็รู้สายตาผู้หญิงผมสแกนแป๊บเดียวอะ
จริงเหรอ
โอ้โถนี่นี่นี่พี่เท่งผมจะบอกอะไรให้นะ ลองใจดูวันนี้มีหนังกลางแปลงในวัด ลองชวนหมอนิดดูนี่ถ้าไปแสดงว่าเขามีใจ
ไปดูหนังท้ายซอยวันนี้แจ่มๆนั่นเลยหลายๆเรื่อง
จ้ะ
ชนโลงด้วย
ใช่แสนแสบกำลังฉายเลย
พี่เท่จ๋า
อะไร
เร็วๆหน่อยสิครับ
เดี๋ยวก่อนได้ไหมเนี่ย
รีบไปดูหนังอะเร็วๆดิ เดี๋ยวฉายแล้วทำไงเนี่ยอดดูแล้ว
ไปไป
แล้วไหนขนมอ่ะ
นะ
เก็บตังค่าขนมไปคนละยี่สิบ
เออเออ
ไม่ต้องห่วงนี่อยู่นี่ รถรุ่นนี้เขามีช่องเก็บขนม <laughs> เห็นไหมเนี่ย
ไหนดูดิ
บานเลย
โอ้ยเยอะแยะเลยนี่นี่รถหรือตู้เย็นเนี่ย ลืมกุญแจป่ะเนี่ย
อยู่นี่
อ๋องั้นไปเลย ทีนี้จ้าจ้าจ้าออกไปก่อนนะ
โอ้ยอะไรเนี่ยอยากฟังด้วย
ออกไปก่อน
โอ้ย
เฮ้ย
พี่
อะไร
เขาว่าไงบ้าง
มาอยู่แล้วแหละคุยกับหมอนี่แต่แป๊บเดียวเอง
แล้วคุยกับ
เงินมันเหลือคุยกับน้องจุ๋ม
เอาอีกแล้วเฮ้ยเรื่องเป็นคนๆไปพี่
พี่พี่พี่เท่งพี่พี่คิดว่าหมอหมอนี่เขาเขาจะมาเหรอพี่พ่อเขาหวงนะพี่
รับปากแล้วยังไงก็ต้องมา
แล้วนี่เงินกินหนมอะไรไม่มีเลยเนี่ย ไม่มากิน
รอนานไหมคะพี่แท่ง
โอ้จะเหลือแล้วครับโอ้ ชีวิตจริงเลยนี่
เอ่อทุกอย่างเรียบร้อยนะเรียบร้อยเหรอ
อ๋อ
น้อง
ฮะ
เคลียร์พื้นที่
แหมแล้วก็ไม่บอก เ
เออ
ออไอ้คนมานี่มานี่มานี่
เฮ้ย
เออไม่มีปัญหา
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย หมายถึงว่าเคลียร์พื้นที่คอยดูคนแล้วเสยปูหน้าจอหนังนู่น
แหมแล้วก็ไม่บอกแหม
เออ
นึกนึกนึกว่าจะจัดจัดจัด
แหมวันนี้หนัง โรแมนติกด้วยนะครับ
ค่ะ
เชิญเลยนะครับผมเชิญครับผม
สบายสบาย
หยุดก่อน
ใครวะเฮ้ย
โอ้จะใครละไอ้เหม่งนี่ไง
โอ้ผมจะได้ไงพี่พี่โอ้มาแล้ว
ครับเสสวัสดีครับ
พักสักครู่แล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าครับ